ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาจะพูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่าการมีชีวิตด้วยจิตว่างการมีชีวิตด้วยจิตว่างนี่คืออะไรคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้จะพูดใส่หน้ากรอกหู ลงไปเลยว่าคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตด้วยจิตว่างอย่างไรไม่รู้ว่าจิตว่างคืออะไรการมีชีวิตด้วยจิตว่างก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นทาทของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติดผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกอย่างนี้ก็จิตว่างจิตฉลาดจิตทิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่างไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่าม <c oughs> เข้าไปลหลงไหลยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทำกำลังทำทำเสร็จแล้วจิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลามันเป็นจิตวุ่นเป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมันไม่ว่างถ้ามีสติปัญญารู้เพียงพอในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั่นเองจะไปหมายมั่นตามความต้องการของเราไม่ได้ดังนันเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือด้วยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระจากทุกสิ่งนี่เรียกว่าจิตว่างว่างจากอะไรว่างจากกิเลสท,ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นด้วยจิต ที่เป็นอิสระจึงไม่รู้สึกเหน็เนื่อยสะดุ้งวาดเสียววีตกกังวลระแวงไม่จ้ำเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมวคนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นเหว่ด้วยสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันก็ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วยละอายสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาทคนกินยาแก้ปวดหัวแมวไม่ต้องกินคนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระง,งับปวดหัวระง,งับโรคประสาทเป็นตันๆทั้งโลกแล้วก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังเป็นโรคประสาทแมวไม่ต้องกินยาปวดแต่ปวดหัวไม่ต้องกินยาระง,งับประสาทแมวก็ไม่เป็นโรคประสาทาตัวหนึ่งแล้วก็คิดด้วยน่าละอายหรือไม่น่าละอาย ถ้าเราจะคำนวณดูในโลกนี้กินยาแก้ปวดศรีษษษษรษะกินยาระงับประสาทกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกนะสะกี่ตันกี่สิบตันก็ยังมีคนเป็นโรคประสาทประเทศไทยนี่ว่าเป็นกันเป็นแสนแสนทั้งโลกจะเป็นกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านทั้งที่ทกินยาแมวไม่ต้องกินยาสักเม็ดหนึ่งมันก็ไม่ปวดหัวสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันแหละ เนี่ยเพราะว่าสัตว์มันอยู่วยจิตว่างไม่ไหมายมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการนี่มันมันอยู่ในความยึดถือยึดถือในสิ่งใดก็เป็นาธาตุของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะสูงสุด ซึ่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไปยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้นเรายึดถือเอจนไปหลงรักมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เรารักเราไปยึดถือจนกโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปกโกรธมัน กลัดกลุ่มร้อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียดถ้าเราไปยึดถือหลงไหลมันชงสัยมันวิตกกังวลมันก็เป็นาธาตุของสิ่งนั้นในรูปนั้นจึเงเรียกว่าโลกโกรธหลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทาสของสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นมาย่ำยีหวัวใจเราได้บังคับใช้เราได้ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ให้ไปกระโดดน้ำตายเองก็ได้นี่เรียกว่าไม่มองเห็นสิ่งนั้นๆตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือ ถ้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่างมีคนโง่เขลาที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีพูดว่าจิตว่างไม่ได้จิตต้องคิดนึกเสมอถูกแล้วแต่คิดนึกอย่างไม่ยึดถือนั่นแหละคือว่างคิดนึกอย่างไม่ยึดถืออะไรมาเป็นของกูมาเป็นตัวกูนั่นคือจิตว่างถูกแล้วจิตมัน ต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือมันก็เรียกว่างจิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนั้นเหมือนกับมือของเราเนี่ยถ้าไม่ไปจับชวยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่างไม่ไปจิตอยู่กับสิ่งใดเดียกวมือมัอนว่างที่เรามีจิตที่มองเห็นสิ่งจั้งปวงือง ถ้ามันเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วไม่ไปยึดถือคือไม่หมายมันเป็นตัวกูของกูแม้แต่ชีวิตร่างกายนี้ก็มีได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูการงานก็ทําได้ทั้งที่ไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูเพราะมันทําด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ในนามรูปที่ควบคุมอยู่ด้วยสติปัญญาอันถูกต้องไม่ใช่ความโง่จิตก็ควบคุม นามรูปนี้ให้ทำอะไรไปได้ตามหน้าที่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ถ้าจิตมันโง่จิตมันไม่ว่างมันจิตเต็มอยู่ใ้วยกิเลสเต็มอยู่ในอวิชชามันก็ให้ร่างกายนี้นามมารูปนี้ทำอะไรไปด้วยความโง่ก็มีความทุกข์นี่ไม่ว่างจากกิเลสไม่ว่างจากความทุกข์ จิตนั่นไม่ว่างจากกิเลสจิตนั่นไม่ว่างจากความทุกข์เราเรียกว่าจิตไม่ว่างไม่ว่างก็คืออยู่กับกิเลสและอยู่กับความทุกข์ถ้าจิตว่างก็เป็นจิตที่อิสระเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติปัญญา ประพติกระทำถูกต้องหมดทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตเองนี่จิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็นถ้าเรามีชีวิตดยจิตว่างเราก็มีชีวิตที่เย็นคำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของคะนิพพานคำว่านิพพานแปลว่าเย็น แต่เรามันโง่เราสอนกันมาผิดผิดให้นิพพานเป็นอะไรไปเสียก็ไม่รู้แล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องรออีกกี่หมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้นิพพานแปลว,ว่าเย็นของร้อนรอนเย็นมันก็เรียกว่านิพพานในบาลีมีอยู่ชัดเัญชาตารูปังนิพพาไปยะทาแท่งทองนั่นให้นิพพานโยน้ำรถมัน ชาตรูปังเมือนแท่งทองนิพพาปะยะทําให้เย็นคำว่าน,นิพพาปะยะนั่นคือกิริยานิพพานทําให้เย็นแ้เอาน้าไปรดแท่งทองที่ร้อนออกมาจากบ้าวขอให้ถือความหมายวัตถุก่อนนิพพานแปลว่าเย็นเย,ย็ยนายเย็นใจเย็นอะไรที่ไม่มีความร้อนแล้วก็เรียกว่าน,นิพพานไปตามแบบของสิ่งนั้นนั้นวัตถุก็นนิพพานได้ จิตใจก็น,นิพพานได้ร่างกายก็น,นิพพานได้คือมันเย็นกันแล้วกันถ้าจิตว่างไม่เป็นธาตุของอะไรไม่ผูกติดอยู่กับอะไรก็เป็นจิตเย็นชีวิตก็เย็นชีวิตที่อยู่ในจิตว่างมันเป็นชีวิตเย็นใครไม่ชอบก็ได้ถ้าใครชอบก็ควรจะสนใจทำให้มันเป็นชีวิต ที่เย็นคือเป็นชีวิตที่ประกอบอยู่ดในจิตว่างจากกิเลสปัญหาว่างจากความทุกข์ว่างจากต้นตอของปัญหาก็คือว่างจากอวิชชาถ้ายังไม่รู้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าอย่าไปหลงยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตนระวังว่าจะเพียงเท่านี้อวิชชาก็ไม่เกิดมันคุ้มครองได้ ด้วยความยึดถือหลักเมื่อยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ยึดถือสิ่งใดไว้ก็คือว่างมือว่างเราไม่แบกไม่หาบไม่หามไม่ทูนอะไรไว้ที่จิตจิตมันก็ว่างจิตว่างมันก็เย็นและสบายนึกถึงเมื่อเราจับถืออะไรไว้อย่างหนัก ก็นึกถึงเปรียบเทียบกันเมื่อไม่มีอะไรหนักมันก็ต่างกันอย่างตรงกันข้ามมีชีวิตวิจิตว่างก็คือชีวิตที่ปราศจากของหนักื่าปฏิบัติอย่างไรจึงจต่ว่างก็ศึกษาให้รู้ในข้อที่ว่าไปจับอะไรเ็้แล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรก็แล้วมันไม่ว่าง มันไม่ว่างไม่น้ำซะมันกัดเอานะมันกัดเอาด้วยนะไปจับอะไรเขาเป็นตัวตนเป็นของตนแล้วมันกัดเอานมันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่างเฉยๆไม่ใช่ว่ามันวุ่นเฉยๆมันกัดเอาด้วยเจ็บปวดยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนเป็นของตนในรูปแบบของความโลภโกรธดีความโกรธก็ดีความหลงมก็ดีมันกัดเอาทั้งนั้นแหละยึดถือชีวิตชีวิตมันก็กัด ยึดถือเงินทองข้าวของมันก็กัดยึดถืออะไรมันสิ่งนั้นมันก็กัดยึดถือนิพพานก็ไม่มีนิ <swimming> พพ<ล>าน่เพราะนิพพานไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้ยึดถือว่านิพพานของกูมันเป็นเรื่องหลอกของคนนั่นเองเอาอะไรมาเป็นนิพพานแล้วก็ยึดถือนเมื่อมียึดถือแล้วไม่ไม่มีไม่มีดับทุกเมื่อยึดถือแล้วไม่มีว่างแล้วเจะเป็นทุกเรียกว่าไปยึดถือสิ่งอะไรสิ่งนั้นมันจะกัดเอา อย่างน้อยก็ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามทิผู้นั้นต้องการสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองเรียกว่ามันมีความเป็นเช่นนั้นเองเราจะดึงมาสู่กิเลสของเราตความต้องการเรามันไม่ได้พอไปยึดถือสิ่งใดข้าวสิ่งนั้นก็กัดเอาสมน้ำหน้าทั้งคนโง่อยากไปยึดถือให้เป็นตัวกู้ให้เป็นของกู ทั้งที่มันเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเรามีหน้าที่แต่เพียงจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยให้ถูกวิธีให้ได้รับประโยชน์เอามากินมาใช้มา,า,มาไ,ดได้ตามต้องการแต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องถูกกัดไม่ต้องถูกมันกัดเอาเพราะความยึดถือนี่คือการปฏิบ,บัติวิธีปฏิบ,บัติ โดยรู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาว่าไม่มีสิ่งใดที่เข้าไปยึดถือแล้วจะไม่กัดเอาแม้ที่สุดแต่ระเบียบการประพฤติปฏิบัติถ้ายึดถือแล้วมันก็ยังกัดนะจะถือศีลจะให้ทานจะทำบุญอย่างไรก็ตามถ้ายึดถือแล้วมันก็จะต้องกัดเอาเมาบุญบุญมันก็กัดเอาตัวบุญจะหมดจะสิ้นมันก็กัดเอา บุญยังไม่ให้ผลมันก็กัดเอาเราจะต้องไม่หมายมัน่นให้เป็นตัวกูของกูเป็นไปนตามอำนาจของกูยกตัวอย่างว่าคนคนมันซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งมันก็มานอนคิดทุกวันทุกวันแต่แต่ให้มันถูกซะนั้นแหละมันก็จะเป็นบ้านะ มันยึดถือมากอย่างนี้ถ้าถูกก็จริงๆมันก็เป็นบ้าอย่างที่คนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งก็เก็บไว้นั่นพราะพอถึงวันเขาออกก็ตรวจตรวจฉลากลือไม่ถูกก็เช่นนั้นเองแม้จะถูกก็เช่นนั่นเองไม่ดีใจจนเป็นบ้าคนสองคนนี้มันต่างกันมากคนหนึ่งมันยึดถือคนหนึ่งมันไม่ยึดถือ คนยึดถือก็คือคนแบกก้อนหินหนักๆอยู่ตลอดเวลาคนไม่ยึดถือก็คือคนสาบายอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถือโดยความเป็นตัวตนของตนได้ตรัสว่าโลกทั้งหมดโลกที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรก็ตามมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติยึดถือไม่ได้ มันว่างจากตัวตนมันว่างจากของตนให้มองเห็นขอน้อนี้ว่าสุนโยโลโกอเตนวาอัตตนิเยนวาโลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตนว่างจากอัตตาคือตัวตนว่างจากอัตตนิยาที่ขขงทิ่เนื่องด้วยตน คอยดูทุกสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเราทุกสิ่งมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มาตามความประสงค์ของเราเราจัดเราทำให้ตรงกับความต้องการของเราได้แต่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเราบังคับมันได้เพียงเท่านั้นเพียงที่เราเข้าเกี่ยวข้องกับมันชนิดที่มันจะไม่กลัดเอาและใช้เป็นประโยชน์ได้ ต่ถ้าไปยึดถือเป็นตัวตนจะให้เป็นไปตามความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะต้องมีความทุกข์จะต้องทนทุกข์แม้แต่ชีวิตนี้แม้แต่ชีวิตนี้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย,ยธรรมชาติจิตใจรู้ความจริงของ้อนี้แล้วผสมโรวมกับธรรมชาติให้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้ว มันคงเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นเองเห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติไม่อาจจะมาเป็นตัวกู้ไม่อาจจะมาเป็นของกู้จิตชนิดนี้ว่างจากความยึดถือสามารถควบคุมร่างกายนี้ให้เป็นไปหรือให้เป็นอยู่ในลักษณะที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ เนี่ยปฏิบัติให้มีชีวิตโดยจิตว่างคือทำอย่างนี้รู้อยู่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราเข้าไปเกี่ยวข้องให้ถูกวิธีตามวิธีของความเป็นไปตามเหตุตามปัใจจัยให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเราจะ ไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดด้วยความโง่กเขาของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาเป็นอย่างนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้มาเป็นตัวกูบ้างมาเป็นของกูบ้างเห็นชีวิตนี่บางทีก็จะเป็นตัวกูก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติเสมอบางทีก็ต้องการให้ชีวิตนี่มาเป็นของกูเป็นชีวิตของกูมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเสมอ นี่เราต้องร่วมมือกับธรรมชาติให้ถูกต้องข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ถูกต้องแล้วเปลพฤติให้สมคล้อยกันไปกับอาการที่มันจะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินี่เรียกว่าร่วมมือกับธรรมชาติอย่างถูกต้องก็มีลมหายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ก็มันมีความถูกต้องอยู่ในชีวิตนั่นอย่างที่เรียกว่ามีความถูกต้องแปดประการนะสมาทิฐิความรู้ความคิดความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปรความปรารถนาถูกต้องสัมมาวาจาพูดจาถูกต้องสัมมาธรรมโตการงานถูกต้องสัมมาอาชีโวดำรงชีวิตถูกต้อง สมาวายาโมภาพเพียนถูกต้องสมาสติมีสติถูกต้องสมาสมาธิมีความตั้งใจมั่นว่าอย่างถูกต้องมันถูกต้องหมดพระรู้ธรรมชาติว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันอย่างไรเหตุปัจจัยของมันอย่างไรเราอยู่กับมันอย่างถูกต้องก็ไม่มีความทุกข์นี่เรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความคิดนึกที่ถูกต้องไม่ไปโง่ หมายมั่นอะไรให้เป็นตัวกูของกูเรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องในการที่จะดำรงชีวิตวยจิตว่างทีนี้มาดูกันต่อไปสักหน่อยว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างไรมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่จะมีประโยชน์อย่างไรก็พอจะเห็นได้เองแล้วว่าที่พูดมานั้นมันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าเราจะสบาย ไม่ถูกอะไรกัดเอาไม่โง่ไปยึดถืออะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันกัดเอาเราจะอยู่อย่างไม่มีอะไรกัดเอาโดยร่างกายก็ดีโดยจิตใจก็ดีจะไม่มีไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เรียกว่าเราก็สบายเหมือนก็อยู่กับนิพพาน น้อยๆนีน่นผ่านชั่วคราวนิพผานตัวอย่างเรื่อยๆไปจนกว่าจะถึงที่สุดนี่มีชีวิตอยู่จิตว่างนี่สรุปความว่าไม่เป็นทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยสบายที่สุดสบายกว่าไปอยู่ในสวรรค์ซะอีก พวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือตามารมว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่มันก็ไม่มีความสุขอะไรละเพราะมันเต็มไปได้วยความยึดถืออยู่ที่นี่ในโลกนี้ดีกว่ามีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมม,รรม,มีพระสงฆ์ศึกษาเข้าขใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมัน่นถือมันอะไรไม่มีอะไรตัดเอาก็สาบายอยู่ที่นี่และสาบายข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุตินั้นถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดี อยคนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสรงฆ์มีการประพรฤตปรมจันและเทวดาตนนั้นหรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีฝ่ามันก็ตัดสินใจที่มาเกิดในมนุษย์โลกเพื่อพบพระพุทธพระธรรมพระสรงฆ์มีการประพรฤตปรมจัน ในโลกมนุษย์นี้มีการประพฤติสมจร,รย์ประพฤติแล้วจะเป็นอิสระจะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลยที่เรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือ ถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวจรสวรรค์รูปาวจรอ,อยู่ในพรมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นข้อความในพระบาลีปากฏฎชัดอยู่แล้วว่าในพรมโลกนั่นแหละเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมดเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุขตามแบบของรลม ยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมาก่านั้นมันจึงมีคํากล่าวว่าพวกพรมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์พรามันยึดถือในความสุขามแบบพรมนั้นมากเกินไปเหี่ยด้วยดีแค่ว่าถ้ายึดถือแล้วแม่ไปเกิดในพรมโลกชั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่า ให้ว่างจากความยึดถือให้ปล่อยสิ่งทั้งปวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือมีวิมุตต์คือความปล่อยวางเพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกับเอาเราก็จะอยู่เป็นสุขดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ทุกคนจะพลอยอยู่กันเป็นสุขถ้าไม่ยึดถือด้วยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียน เราจะมีความรักผู้อื่นได้อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุขไม่ใช่เป็นสุขคนเดียวมีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วยจะต้องอยู่กันเป็นสุขเป็นสุขเพราะม่มีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ถ้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถืออะไรเอามาเป็นตัวกูของกูมันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่จะยึดถือเห็นแก่ตัวแล้วจิตนั่นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นผาสุขได้ธรรมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าธรรม,มิตะสังคมนิยมแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆในโลกนี้ทำรรม,มิตะแปลว่าประกอบด้วยธร,รมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของ คนทั้งหมดเป็นใหญ่สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่และทำรรมิตะประกอบอยู่ด้วยธรรมคำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัวไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกูมันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติก็อยู่กันอย่างเป็นสุขเป็นศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรโดยแท้จริงไม่มีใครเห็นแก่ตัว มีเจตการรับผู้อื่นเต็มขนาดและโดยอัตโนมัติหมดปัญหาสมกับที่เรียกว่าสีอาริยเมตรตยคือมิตรภาพอันสูงสุดประเสริฐไม่มีมิตรภาพใดจะยิ่งไปกว่านี้เมตรตยแปลว่ามิตรภาพมีมิตรภาพเนื่องอยู่ด้วยมิตรภาพสะกอบอยู่ด้วยมิตรภาพนี่เรียกว่าเมตรตรสีสงาราศี อริยะก็ประเสริฐสีอริยเมตรตรประกอบยุติมิตรภาพอันประเสริฐอันสูงสุดเราจะสร้างโลกประศีอริยเมตรตยได้ที่นี่ต่เดี๋ยวนี้ด้วยความมีจิตว่างไม่ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวกูของกูทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอันเดียวกันชีวิตทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเพราะไม่มีใครแบ่งแยกมาเป็นตัวกูของกู ขอให้พิจารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่มีประโยชน์ตนเองถึงที่สุดมีประโยชน์สาคนทั้งโลกทั้งจักกรวาลสูงสุดน่าจะเอาอันนั้กินกันอีกล้าถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มั่งถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้วตัวเองก็เป็นสุข เพือ่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตจัดมีชีวิตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจาจตมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่กิจว่างนี่พอแล้วต้องการมากกว่านั้นก็บ้าถ้าไม่รู้จักเสเลยก็โง่ขออภัยพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที ขอให้ผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกขเลยตลอดทุกสิบปาราตีการเทิน